สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้นะฮะวันที่สถานการณ์การชุมนุมของพี่น้องชาวสวนยางนั้นได้รุ่มร้อนมาตลอดทั้งวันนะฮะตามเดิมที่กำหนดวันนี้มาโอ้โหนานเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะฮะแล้วก็
ใช่ครับ
ครับ
มาจนถึงวันนี้ 3 กันยายนก็วันนี้มีการประชุมครม.ด้วยนะฮะแล้วเรื่องที่พี่น้องชาวสวนยาง
ใช่ครับ
ที่ชุมนุมอยู่เรียกร้องนั้นก็ยังไม่ได้เข้าสู่ที่ประชุมครม.
ครับ
อืม
นะฮะที่ออกมานั้นก็เป็นไปอย่างที่พอจะรับทราบอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ก็คือช่วยเรื่องของปัจจัยการผลิตนะฮะอย่างเช่นเงิน หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาท ต่อไร่
ใช่ครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นช่วยเรื่องของการจ่ายชดเชยต้นทุนการผลิตให้แก่พี่น้องเกษตรกรซึ่งเมื่อออกมาดังนี้แล้วพี่น้องชาวสวนยางก็ ไม่พอใจ
อืม
นะฮะวันนี้ก็เลยมีการ ชุมนุมปิดถนนเป็นลักษณะของอะไรฮะเป็นอะไรเป็นดาวกระจายใช่ไหมฮะ
หลายจังหวัดนะฮะ
ใช่ครับ
หลายจังหวัด
ในโดยเฉพาะในภาคใต้นะครับ ก็มี
อ่า
ห้า จุด พัทลุง ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช แล้วก็ที่จังหวัดตรังนะฮะ
อืม
อืมอืม
เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะว่า
ครับ
วันนี้มีปิดที่ไหนบ้างนะฮะ
ครับ นี่
นี่นะฮะ
โดยเฉพาะที่สุราษฎร์ธานีนะฮะ ตอนนี้ก็รำๆว่าจะไปปิดที่สนามบินสุราษฎร์ด้วยนะฮะ
อ๋อ
อืม
ฮะซึ่งวันนี้นะฮะคุณ อันนี้ที่สุราษฎร์นะฮะ
อ่า
อันนี้ที่โคออฟใช่ไหมฮะ
อืม
อันนี้ที่ที่ที่ใหญ่เลยแหละนะครับ นี่นะครับ วันนี้คุณเอียดเส้งเอียดนะครับผู้ประสานงานกลุ่มชุมนุมชาวสวนยางและสวนปาล์มนะครับที่ชะอวดก็บอกว่าผิดหวังกับมติครม.เป็นอย่างมากนะครับแต่ก็ได้รับการยืนยันว่าจะมีตัวแทนฝ่ายรัฐบาลเดินทางลงพื้นที่เพื่อเจรจากับผู้ชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะครับ โดยยังยืนยันว่าตัวแทนกลุ่มชาวสวนยาง สิบห้า คนจะไม่เดินทางไปร่วมเจรจากับรัฐบาลที่กรุงเทพเด็ดขาดถ้ารัฐบาลต้องการเจรจาต้องลงมาในพื้นที่เท่านั้นนะครับการชุมนุมของชาวสวนยางที่นครศรีธรรมราชไม่ได้มีนักการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาหนุนหลังอย่างที่เป็นข่าวแต่ตอนนี้นะฮะวันนี้คุณเอียดเรียกร้องให้สสพรรคประชาธิปัตย์มาร่วมต่อสู้กับประชาชนหลังจากที่รัฐบาลเมินเฉยต่อข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ แล้วก็ในช่วงล่าสุดนั้นก็ทราบว่าตอนเย็นนะฮะรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องนะครับที่ได้รับมอบหมายจากที่ประชุมความมั่นคงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาราคายางก็เดินทางด้วยเครื่องบินพาณิชย์ไปที่นครศรีธรรมราช ไปที่ไปถึงสนามบินแล้วนะฮะลงไปที่นั่นแล้วตอนตั้งแต่ประมาณสักเกือบเกือบทุ่มหนึ่ง
ครับ
ครับ
ในขณะที่คุณกิตติรัตน์ณระนอง ยังไม่ได้ลง นะฮะ ยังไม่ได้ลง
ใช่ครับ
วันนี้บอกนะว่า ก็ ขอร้องให้กลุ่มผู้ชุมนุมที่ ขอร้องให้กลุ่มที่ชุมนุมเนี่ยปิดถนนให้เปิดถนนแล้วก็ช่วยเปิดเส้นทางรถไฟ
อืม
อืม
นะฮะส่วนการเจรจากับรัฐบาลนั้นก็ยินดีพูดคุยที่ไหนก็พร้อมไม่ได้ขี้เกียจหรือว่ากลัวตายแม้จะคุยที่จังหวัดนครจังหวัดนราธิวาสก็ยอมฮะ
อืม
เพียงแต่ถ้าวันนี้ถ้าลงไปถ้าเกิดอะไรขึ้นฝ่ายความมั่นคงก็จะลำบากทางออกที่ดีที่สุดคือ พูดคุยกันม็อบจะเอาทุกอย่างบนโลกใบนี้คงไม่ได้นะฮะก็อยากให้แกนนำทั้งสิบห้าคนขึ้นมาเจรจานะฮะในวันพรุ่งนี้หรือส่งมาคนเดียวเราก็คุย
อืม
นะฮะอ่าก็ตกลง ก็ ตอนแรกก็บอกว่าคุยที่ไหนก็ได้นราธิวาสก็ได้แต่ว่าให้ขึ้นมาคุย
อืม
เออ
อืม
ก็ไม่ลง
ตกลง ตกลงคือไปคุยที่กรุงเทพนั่นแหละ
ใช่
ก็มาคุยที่กรุงเทพนะฮะ
แต่ว่าถ้าฟังจากคุณเอียดเนี่ยคุณเอียดบอกต้องคุยในพื้นที่นะ
อ่า
ใช่
คุณเอียดเส้งเอียดเนี่ยนะแล้วก็แสดงว่าเอานครศรีธรรมราชก่อนเนี่ยนะฮะที่นครศรีธรรมราชก็จะขยายการปิดถนนเนี่ยนะฮะไปเป็นสามจุดนะฮะตอนแรกเนี่ยก็มีที่แยกบ้านตูนนะฮะแล้วก็ควนหนองหง
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็จุดที่สามเนี่ยฮะตอนสี่โมงเย็นนะครับ ผู้ชุมนุม หนึ่งพัน คนเดินขบวนออกจากที่ว่าการอำเภอท่าศาลานะครับแล้วก็ไปปิดการจราจรแถวแยกท่าศาลาถนนสาย สี่ศูนย์หนึ่ง สายนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีนะครับนี่นะฮะ ปิดหนึ่งช่องจราจรนะครับ แล้วตอนเย็นๆนะครับทางผู้ว่านครศรีธรรมราชก็ ยังไม่เดินทางมาพบกับผู้ชุมนุมนะครับก็ผู้ชุมนุมก็จะปิดการจราจรทั้งหมดเลยนะฮะ
อืม
ก็เป็นอันว่าที่นครศรีธรรมราชเนี่ยตอนนี้เพิ่มอีกหนึ่งจุดนะฮะสำหรับการปิดการจราจรนะครับ
อ่า อ่า
ครับ
นี่นะฮะที่สุราษฎร์ธานีนะครับที่คุณธีระบอกไปตอนต้นนะฮะก็ความจริงมีผู้ชุมนุมเนี่ยนะฮะคือประสงค์จะไปปิดสนามบินสุราษฎร์ธานีนะฮะ
ครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากโคออปเนี่ยนะครับสหกรณ์สุราษฎร์ธานีประมาณสักสองกิโลเองนะครับแต่ว่าฝ่าด่านชุดควบคุมฝูงชนเข้าไปไม่ได้ฮะก็เลยเดินเท้าย้อนกลับมาที่เดิมนะฮะ ในขณะที่แกนนำสิบสี่จังหวัดภาคใต้ก็ประกาศนะฮะไม่รับผิดชอบผู้ชุมนุมที่ปิดถนนส่วนผู้โดยสารทางเครื่องบินที่จะเข้าตัวเมืองสุราษฎร์ธานีหรือผ่านไปยังจังหวัดต่างๆของภาคใต้ทางกองบินเจ็ดอำนวยความสะดวกใช้เส้นทางกองบินเจ็ดเลี่ยงไปใช้ทางหลวงเส้นสี่หนึ่งเจ็ดเข้าตัวเมืองและผ่านไปยังภาคใต้ได้นะครับ
อืม
นี่นะฮะ ที่กระบี่นะครับ ที่กระบี่ชาวสวนปาล์มน้ำมันและสวนยางประมาณสามร้อยกว่าคนที่ชุมนุมหน้าลานปูดำถนนอุตรกิจตำบลปากน้ำอำเภอเมืองนะครับเรียกร้องรัฐบาลให้แก้ไขปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตรก็เคลื่อนมาปิดแยกตลาดเก่าถนนเพชรเกษมประมาณสิบนาทีแล้วก็เคลื่อนย้ายไปปิดแยกถ้ำเสือถนนเพชรเกษมซึ่งเป็นถนนเส้นหลักที่ใช้ในการสัญจรไปมาในฝั่งอันดามันนะฮะ ก็ทำให้ก็หยุดชะงักนะฮะการจราจรติดขัดเนื่องจากจุดนี้มีถนนเลี่ยงได้แค่รถขนาดเล็กเท่านั้นนะฮะ
ครับ
ที่ตรังนะครับตอนหกโมงครึ่งตอนเย็นนะครับกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยาง ที่ชุมนุมประท้วงอยู่ที่อนุสาวรีย์พระยารัศดานุประดิษฐ์ในเขตเทศบาลนะครับนำโดยอดีตสมาชิกสภาจังหวัดนะครับคุณศักดิ์สฤษดิ์ศรีประสาท คุณณัฐพงษ์เนียมสมนายกเทศมนตรีตำบลนาตาร่วงและแกนนำนะครับจากกลุ่มสภาพัฒนาเมืองตรังก็เคลื่อนพลไปสมทบกับกลุ่มเกษตรกรจากหลายอำเภอไปรวมตัวชุมนุมประท้วงอยู่แล้วนะฮะที่กลางสี่แยกอันดามันตำบลเขากอบที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับประมาณสักมากกว่าห้าร้อยคนเพื่อปิดถนนและเปิดเวทีปราศัยโจมตีรัฐบาลนะครับก็ที่ถนนบริเวณสี่แยกอันดามัน
อืม ครับ
ตรงนี้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่เชื่อมภาคใต้ระหว่างฝั่งอันดามันเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็ที่จังหวัดชุมพรนี่ทีแรกนะครับก็มีการชุมนุมกันที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดชุมพร
นี่นะครับ
ครับ
เรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่า รับข้อเรียกร้องของเกษตรกรชาวสวนยางนำเสนอต่อรัฐบาลนะครับ แล้วก็ ของจังหวัดชุมพรนี่นะครับทางแกนนำเนี่ยประกาศแล้วนะฮะว่าพรุ่งนี้ รวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดชุมพรฟังแกนนำเพื่อจะเดินขบวนไปปิดถนนที่บริเวณวนอุทยานเขาพางซุ้มประตูภาคใต้ถนนเพชรเกษมจุดอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะฮะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมี เกษตรกรชาวสวนยางจากจังหวัดประจวบนะฮะเดินทางมาสมทบด้วย
อืม
ก็จะเป็นประตูสู่ภาคใต้เลยตรงนั้นนะฮะ
อ่า
อืมอืมชุมพรเนี่ยการชุมนุมของชุมพรเนี่ยเขาจะฟัง ฟังมติของแกนนำที่นครศรีธรรมราชกับสุราษฎร์ธานีเป็นหลักนะฮะ
ครับ
อืม
ถ้าหากว่าสองจังหวัดนี้มีมติยังไงชุมพรก็พร้อมที่จะดำเนินการตามนะครับ
อืม
แล้ววันนี้ที่ <coughs> ที่ตั้งเต็นท์ที่เวทีปราศัยที่ชุมพรเนี่ยนะฮะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรก็คือคุณธีรศักดิ์หินเมืองเก่าเนี่ยนะฮะ เขาผมก็แปลกใจมากเลยนะฮะแต่เขาทำเพื่อเพื่อคลายความตึงเครียด
ครับ อ่า
อืม
เขาก็ไปเอาพวกสินค้าอุปโภคบริโภคมาขายในราคาถูกให้กับคนที่มาชุมนุมหมูเนื้อแดงจากกิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบเหลือกิโลละร้อย
อ่า อืม
น้ำมันพืชผงซักฟอกน้ำยาล้างจานก็เอามาขายที่ชุมนุมถูกกว่าท้องตลาดประมาณสัก สี่ถึงเจ็ด บาท นี่ผู้ว่าบอกว่าคือทำเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดนะฮะมีเต็นท์บริการตรวจสุขภาพตัดผมเสริมสวยฟรีด้วย
อืม อ๋อ
อืม
โอ้ที่ชุมพรนี่แปลกมากเลย
เหมือนประชดเลย ใช่ไหมฮะที่ชุมพรนะฮะ
อ่า
แต่เขาบอกคลายเครียดจะได้ไม่ตึงเครียดมากไป
แต่ที่ศาลากลางจังหวัดเนี่ยวันนี้ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ไปทำงานเลยมีแต่ผู้ชุมนุมอยู่นะฮะ
อืม
ครับ
ใช่ฮะ
แล้วก็
ที่ไหนอีกฮะ
นอกจากปิดถนนในหลายจังหวัดในภาคใต้เนี่ยนะฮะภาคตะวันออกมีอยู่ที่จังหวัดระยองวันนี้ก็มีปิดถนนนะฮะ
โอ้ที่นี่ มีมีอะไรนะเผาอะไรด้วยใช่ไหมเผาโลงนะ
เผาโลงด้วยเผาโลงมีชื่อคุณยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรี
อืม นี่ฮะ
นี่นี่
วันนี้ปิดถนนขาเข้าตัวเมืองระยองนะครับถนนสุขุมวิทนะฮะ ก็ปิดทั้งสี่ช่องการจราจรนะครับ เอาเต็นท์มาตั้งปิดถนนขาเข้าตัวเมืองนะครับแล้วก็ตั้งเวทีรถหกล้อปราศัยโจมตีรัฐบาลมีนายเศรษฐาปิตุเตชะอดีตประธานสภาอบจระยองเนี่ยเป็นแกนนำปราศัยอยู่บนเวทีนะครับ แล้วเนี่ยฮะประมาณสักช่วงเที่ยงนะครับก็นำโลงศพสีขาวสองโลงมาวางหน้าเวทีปราศัยนะครับโลงแรกเขียนว่านายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรมรณะแล้ว อีกโลงหนึ่งเขียนว่ารัฐมนตรียุคลลิ้มแหลมทองมรณะแล้วแล้วก็จุดไฟเผาเนี่ยฮะ
นี่ฮะโอ้ แล้วก็ที่ สุราษฎร์ธานีนะครับสุราษฎร์ธานีก็สรุปอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมฮะย้อนกลับไปที่สุราษฎร์ธานีก็คือ
ครับ
ข้อเรียกร้องของของม็อบเกษตรกรชาวสวนยางนั้นเขาต้องการยางแผ่นลมควันกิโลกรัมละหนึ่งร้อยเอ็ดบาทนะฮะ
อืมครับ
ยางแผ่นดิบชั้นสามกิโลกรัมละเก้าสิบสองบาทนะฮะ ยางก้อนถ้วยนะฮะกิโลกรัมละแปดสิบสามบาทนี่ฮะ อันนี้เน้นย้ำตามนี้ต้องได้ตามนี้
อืม
อืมอืม
นะครับ แล้วก็วันนี้ม็อบที่คึกคักเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น ที่ภาคใต้
ครับ
ใช่ครับ
นะฮะอย่างน้อยจุดใหญ่ๆเนี่ยนะฮะก็คือห้าจุดใช่ไหมฮะที่พัทลุงนะฮะจุดชุมนุมที่บริเวณถนนสายเพชรเกษมช่วงพัทลุงตรังนะฮะอยู่ในตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์นะครับซึ่งก็
อืม
ที่พัทลุงนี่ก็มีการชุมนุมกันนะฮะแล้วก็ที่ชุมพรนะฮะ ก็ตั้งเต็นท์ค้างคืนมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ที่หน้าศาลากลางจังหวัดนะครับที่ชุมพรเนี่ยประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน คน สุราษฎร์ธานีจุดชุมนุมใหญ่เลยนะครับที่โคออปอำเภอพุนพินเนี่ยนะฮะ มาไม่น้อยกว่า สองหมื่น คนฮะ นครศรีธรรมราชนี่มีสามจุดที่คุณธีระว่าไปนะฮะ
อืม
แล้วก็ที่ตรังชาวสวนยางและปั๊มน้ำมันนะฮะจากห้วยยอดก็ตั้งเวทีเครื่องเสียงที่สี่แยกอันดามันรวมแล้วนะฮะก็ ก็ประมาณร่วมๆ สามหมื่น ได้
อืม
อืม
ใช่ไหมฮะ หลายจุดรวมกันนะแต่ว่าที่ภาคอื่นเนี่ยเงียบเหงา
ครับ
เงียบเหงาฮะ
เงียบเหงา
เงียบเหงาโดยเฉพาะที่สีคิ้วนะฮะ
ครับ
เออใช่
ซึ่งน่าจะเป็นจุดศูนย์รวมของ ชาวสวนยางทางภาคอีสานเอาเข้าจริงๆแล้ววันนี้ก็ แทบจะไม่มีม็อบเลยมั้ง
เงียบเลยก็
เห็นบอกมีแกนนำไปสังเกตการณ์ประมาณสิบคน
ใช่ไหมฮะ
เออใช่
เออ
นะฮะไปน้อยมากเลยนะฮะ
อืม แล้วก็มีตำรวจไปตรึงกำลังอยู่ คอยดูท่าว่ามีผู้ชุมนุมมาหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีนะฮะ
อืมอืม อืม
นี่แหละครับ
อุตรดิตถ์ก็ไม่มี
ไม่มีด้วยภาคเหนือใช่ไหม
เพราะว่า สิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือก็ประกาศยุติการชุมนุมชั่วคราวรอดู สิบห้า วันนะฮะ
อืมอืม นะฉะนั้นจับตาดูพรุ่งนี้นะฮะ
ใช่ครับ
วันที่จะมีการเจรจากันนะฮะว่าเจรจากันที่ไหนเพราะว่ารองเลขาธิการนายกนั้นลงไปแล้วนะฮะ
เออ
ลงไปที่นครศรีนะครับ แต่ว่าแล้วคุณกิตติรัตน์จะตามไปหรือเปล่าหรือว่าจะยังไงนะฮะ
อืม
ก็ลองดูนะครับ
ใช่ครับแล้วก็พรุ่งนี้ถ้ายังคุยไม่รู้เรื่องเนี่ยนะฮะก็อาจจะมีการขยายการ ปิดถนนอีกนะครับโดยเฉพาะนะฮะที่ชุมพรเนี่ย พรุ่งนี้ตอนเช้าเนี่ยนะฮะอาจจะมีการเดินขบวนไปปิดถนนบริเวณ วนอุทยานเขาพาง
อืม
ซุ้มประตูภาคใต้ถนนเพชรเกษมที่ท่าแซะจังหวัดชุมพรนะฮะ